ค่ะสำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นสะพายข้างนะคะ งานช็อปนะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นสีเงาเงานะคะ คล้ายๆสี สีอะไรนะ สีมันจะทองก็ไม่ทองจะเงินก็ไม่เงินนะคะ คือไม่ทองมากนะคะ แล้วก็ไม่ได้เงินแบบเงินสว่าง ก็จะเป็นแบบเงินอมทองนะ นุ่นก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าสีอะไรนะคะ แต่สีนี้สวยนะ รู้แค่นี้แหละค่ะว่าสีนี้สวย เวลาสะพายนะคะ ใบเขาก็เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มากนะ ใบเขาก็ประมาณนี้นะคะ สายโซ่ตัวนี้ปรับระดับไม่ได้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในนะคะ เขาจะมีช่องโล่งๆให้ก่อนเลยฝั่งนี้หนึ่งช่อง ต้องมีลูกค้าถามว่าใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้ไหม ไม่สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะคะ แต่ว่าสามารถใส่โทรศัพท์มือถือได้นะคะ อันนี้เป็นรุ่นพัดนะ รุ่นพัดเขาก็ยาวประมาณสิบหกเซนนะคะ ก็นี่นะคะ ใส่แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือนะ ก็คือถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงถ้าเรื่องขนาดโทรศัพท์ลูกค้าทักมาถามนุ่นได้อีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีช่องใส่บัตรให้ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้สี่ช่อง แล้วก็ฝั่งนี้สี่ช่องนะคะ แล้วก็โอ้ยโทษค่ะ ฝั่งนี้สามช่อง ฝั่งนี้สามช่อง แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องเนี้ยสามารถใส่แบงค์พันยาวได้นะคะ ไม่ต้องพับเพราะว่าขนาดเขายาวมากเลยอะนุ่นว่านะ แล้วก็ส่วนด้านหลังเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้อีกอีกสองช่องนะคะ ด้านในตรงนี้เขาจะเป็นหนังนะ เป็นหนังแล้วก็มีช่องซิปให้ฝั่งนี้อีกหนึ่งช่องนะคะ ช่องซิปตรงนี้นะ แล้วด้านหลังช่องซิปเขาก็มีช่องให้อีกนะคะ ด้านหลังตรงนี้อ่าเขาจะเป็นกำมะหยี่นะอ่าก็ใบนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ส่วนด้านหลังของเขาเลยก็จะเป็นเอ่อผ้าแคนวาสลายซีเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่องให้อีกช่องหนึ่ง ใบนี้เล็กๆน่ารักนะคะสะพายสวย ส่วนขนาดเดี๋ยวนุ่นวัดให้นะ ขนาดของเขานะคะ ยาวประมาณเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะเจ็ดนิ้วครึ่งกว่าๆเกือบเกือบแปดนิ้วนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ความสูงของกระเป๋าเขาประมาณห้านิ้วนะคะ โดยประมาณนะห้านิ้ว แล้วก็ความหนาของเขาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ก็ใครสนใจใบนี้สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ นี่นะ ใบเขากำลังพอดีอะค่ะสะพายน่ารักน่ารักนะ นี่นะคะ